ศรี สมศรี มาไลฟ์สดมาไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดนี่ดูไลฟ์สดเห็นไหมเห็นไหม ไลฟ์สดเห็นไหม ไลฟ์สดไลฟ์สดแมวแมว ไลฟ์สด อ่า อ่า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  อ่า ฮะ อ้าวมีใครมาไหม ฮะนั่ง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  นั่ง นั่ง นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย อย่าไปยุ่งกับน้องพลอยเขาน้องพลอยก็นอน อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุยกันเรื่องอะไรดีเอ่ย คุยเรื่องน้องแมว น้องแมวครับ น้องแมวกินอาหารน้องแมวชอบกินอาหารซองครับ ตัวนี้ชื่อสมศรีครับสมศรี สมศรี ย่าภูมินคุณแม่น้อยสวัสดีครับคุณย่าภูมินว่างเหรอ อ้าวคุณแม่น้อยก็ชื่อย่าภูมิน
อ๋อ
ลูกหลานก็ชื่อภูมิน
เหรอ
หลานคุณแม่น้อยก็ชื่อภูมินมากรุงเทพเมื่อไหร่ ทำอะไรอยู่จ๊ะอ๋อ ไลฟ์สดจ้ะไลฟ์สดขายอาหารครับมีโอ แบบซองครับ ตอนนี้กำลังว่างอยู่ที่ร้านกับหลานอ๋อหลานสบายดีนะ น้ำขายดีนะนี่ครับ ขายอาหารแมวครับมีโอครับสนใจติดต่อเดินไปที่เซเว่นได้เลยนะครับ มีขาย มีโอ มีโอก็คือมีแมว มีโอก็คือมีแมว <laughs> นั่งอยู่กับภูมินนี่แหละอ๋อภูมินตอนนี้กำลังว่างอยู่ นั่งอยู่กับภูมินผมก็นั่งอยู่กับนี่
เมื่อไหร่จะ
สมศรีสมศรี
เมื่อไหร่จะได้เจอแม่น้อย
สมศรีเมื่อไหร่แม่น้อยมากรุงเทพเมื่อไหร่ วันที่ นี่ไงอาหารแมวนี่ไง อาหารแมวนี่ สนใจก็ไปซื้อที่เซเว่นได้
ไปสวัสดีแม่น้อยได้ไหม
ได้ มานั่งนี่ มาสวัสดีแม่น้อยหน่อยแล้วมาสวัสดีแม่น้อยหน่อย มาสวัสดีแม่น้อยหน่อยกระเถิบมา กระเถิบมา
แม่น้อยสวัสดีค่ะ
อ้าว แม่น้อย มีโอหลายอย่างนะเนี่ย
ไปแล้ว
ฮะเอาไปแล้วอ๋อนี่วันที่20ตอนบ่ายก็จะมากรุงเทพ
ไป เหรออ๋อ
จำได้ไหมเนี่ยใครเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย อ้วนขึ้นไหม อ๋อขึ้นเครื่อง14 น.ไปถึง15 น.ไปถึงก็ลงเครื่องก็นั่งแท็กซี่ไปเลย
ไปรัชดาเหรอ หรือไปบ้านที่ปังหวน
ไปบ้านปังหวนน่ะสิ ไปบ้านบางหวนสิเพชรเกษมอ่ะ112อ่ะ
ไปไหม อันน้อยไปไหม
ไม่ไป สวัสดีจ้าป้าพลอยเขาสวัสดีป้าพลอยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าพลอยแล้ว ป้าพลอยไปล้างชามแล้วไปล้างแก้วอ่ะ อ้าวสวัสดีเช่นเดียวกันจ้าคุณป้า คิดถึงค่ะคิดถึง แม่น้อยบอกคิดถึงคิดถึงไอ้ทองออกไปข้างนอกเลยเห็นเดินอยู่ข้างนอกไอ้ทอง ระวังโดนเขากัดมานะอ้าวไปแล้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 ว จำได้ค่ะคุณป้าพลอยค่ะ
คิดถึง
คิดถึงจะเอาปีนมาแล้วปีนมาแล้ว โดดโดดเอาโดด
อ๋อ อ๋อไอ้ทอง
โอ้
เดี๋ยวทอง
โดดใส่หลังคารถเลย อ๋อไปบ้านอยู่ น้องสงวน
โอ้ไปถูบ้านให้น้องสงวนให้สะอาดด้วยนะ
<laughs> จากดอนเมืองไปยังไงอ่ะจากดอนเมืองไปเพชรเกษมไปยังไงแท็กซี่อ่ะหรือนั่งรถเมล์ไป ไปกันกี่คน มาเครื่องกี่คน คุณแม่น้อย มาเครื่องกี่คนครับ ไปพักอยู่บ้านน้องสงวนนะ โอ้โห ใส่หน้าแดงๆนี่เหมือนโกรธนะเนี่ย สติกเกอร์เหมือนโกรธนะเนี่ย <laughs> ตามองเห็นก็จิ้มไปทั่วนะ มารถอะไรอ่ะจากดอนเมืองไปบ้านน้องเกษมอ่ะไปอยู่กรุงเทพวันที่ 23วันที่24ก็กลับอุดรอ๋อ
น้องสงวน
จากดอนเมืองไปยังไงอ่ะจากดอนเมืองไปเพชรเกษมอ่ะ ไปยังไงครับ จากดอนเมืองไปยังไงครับ ไฮไลท์หน่อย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  ไฮไลท์ไฮไลท์ คุยเรื่องอาหารแมว คุยเรื่อง กดไลค์ด้วยกดไฮไลท์ด้วย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะนี่ครับ อาหารแมวมีโอครับ สนใจไปที่เซเว่นได้ครับซีเว่นบิ๊กซีโลตัสมีหมด บิ๊กซีหรือเจจิ้มที่ตรงนี้ก็ได้นั่งแท็กซี่ไปจ้าอ๋อนั่งแท็กซี่ไป นั่งแท็กซี่ หลายตังค์นะแท็กซี่จาก ดอนเมืองไปเพชรเกษมหลายตังค์นะ <coughs> หลายบาทหลายบาท หมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วย หมุนได้ด้วย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามารับชม เมื่อวานนี้ หลอกน้องสงวนไปดูคลิปคอนเทนเตอร์ช่อง การจำปาดง แท็กซี่รับค่าแท็กซี่แท็กซี่มารับค่าแท็กซี่แท็กซี่มารับจ้า น้องสงวนก็รีบเข้าไปดูเลยคอนเทนเตอร์คุยกับการจำปาดงแม่น้อยได้คุยน้อยแม่น้อยได้ไปดูยัง ช่องการจำปาดงอ่ะ มี แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาการจำปาดง อ๋อแท็กซี่ประจำ แท็กซี่ประจำโอ้ผมก็มีแท็กซี่ประจำ อยู่เดินเดินออกมาหน้าสนามบินอ่ะริมถนนอ่ะเรียกอะไรทุกคัน เดินออกมานอกข้างนอกสนามบินอ่ะเรียกอะไรทุกคันเลย อ๋อไปดูแล้วอ่ะอ๋อขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยจำคอลเซ็นเตอร์ได้ป่ะ อ๋อ จำคอลเซ็นเตอร์ได้ป่ะ <laughs> ฮะจำคอลเซ็นเตอร์ได้ป่ะโทรมาคุยอ่ะ <laughs> คอลเซ็นเตอร์นึกว่าจะหมดไปแล้วนะโอ้ยยังหลงโทรมาหาอีก ไอ้ที่ชเวโกโกนี่ก็ปราบ เกือบหมดแล้ว ตัวใหญ่หนีได้เหลือแต่ตัวเล็กๆเหลือแต่ลูกน้อง เหลือแต่ลูกน้อง ไอ้ตัวใหญ่นี่หนีไปแล้ว ไอ้ทาง อ๋อ ทางกัมพูชานี่ก็กำลังจะปราบอยู่ อ่า <laughs> ทางกัมพูชาปราบอยู่ฮะ
ผ่านเลยนะ ผ่านเลย
เอ้ยไม่ติดคุณหรอก
ไม่ติดอ่ะ
เออไม่ติดหรอกกล้องมันหันมาทางนี้
บอกแม่น้อยคิดถึงคิดถึง
เออแม่น้อยคิดถึงคิดถึงแม่น้อย วันที่20ใช่ไหมคุณลุงมาเที่ยวไหมมาเที่ยวกรุงเทพไหม วันที่20เป็นตรงกับวันพฤหัสเนาะ คงไม่ได้ไปแล้วพฤหัส
ทำไมอ่ะ ไปเถอะไปจะได้เจอแม่น้อยจะได้เอากาแฟไว้ให้แม่น้อยกิน
เกรงใจแม่น้อยครับ
เกรงใจก็เรื่องอะไรอ่ะ
จำได้จ้าอ๋อจำได้จำได้
จำอะไรได้
หลานภูมินขยันนะหลานภูมินน่ะ ติดด่านเพิ่งหลุดมาอ๋อสวัสดีลุงต้อยสวัสดีลุงต้อยมีด่านด้วยเหรอ <laughs> มีด่านด้วยติดด่านวันก่อนไลฟ์สดลงมาตั้งนานยังไม่ได้เปิดไอ้นี่เลยอ่ะเปิดอะไรอะ รายได้อ่ะเปิดก็เรียกว่าเปิด โฆษณา ลืมเปิดเป็นเกือบเป็นวันนะถึงไปเปิด คราวที่แล้วอ่ะคราวที่แล้วไลฟ์สด โอ้โหเข้าไปเช็คดูเอายังไม่ได้เปิด รายได้เลยปิดไว้ วันที่24ตอนบ่ายก็กลับอุดรอ๋อ24ตอนบ่ายวันจันทร์นี่ วันจันทร์ ที่24ขึ้นเครื่อง บ่าย3 โมง ไปถึงสนามบินกี่โมงขึ้นเครื่องบ่าย3 โมงอ่ะ ขึ้นเครื่องบ่าย3 โมงต้องไปถึงสนามบินกี่โมง แม่น้อยจะไปดอนเมืองนะ ดอนเมือง ขึ้นเครื่องจากอุดรไปดอนเมือง ค่าเครื่องเท่าไหร่แม่น้อย 2,000 ฝ่ามั้งค่าเครื่องไปกลับ ก็ประมาณ 4,000 ได้มั้ง 4,000 ได้ไหมแม่น้อย เราต้องไป ดอนเมืองเนี่ยเราต้องไปก่อนประมาณ2 ชั่วโมงนะคุณแม่น้อยแต่ถ้า อุดรเนี่ยไปก่อนชั่วโมงหนึ่งก่อนเครื่องออกชั่วโมงได้ แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยต้อง ว่าจะออกเช้าแหละอ๋อไปรอเลยนะ ไปรอแต่เช้าเลยนะไปเที่ยงกับท่าน <laughs> ไปถึงเที่ยงอ่ะ กะว่าจะไปถึงแต่บ่ายโมงบ่ายโมงได้บ่ายโมงได้อย่าให้เกินบ่ายโมง อย่าให้เกินบ่ายโมง เพราะว่าต้องไปเช็คอินเช็คอะไรอีก เชฟเขาจะไปส่งขึ้นเครื่องอ๋อดีเลย ดีเลย
แล้วแม่น้อยมากับใครอ่ะ
แม่น้อยมาคนเดียว
เก่งเนาะ
นั่งเครื่องมาคนเดียว ให้หลานภูมินเฝ้าร้าน
เลอขายดีไหม
แล้ว ขายดีเนี่ยมือไม่ว่างเลย 2,000 กว่าบาท ค่าเครื่องนะ
เสียดายเนาะ
ค่าเครื่อง 2,000 กว่าบาท
ไปกลับละ
ไปกลับก็ 4,000 เลย
โอ้
ไปกลับ 4,000 ไฮไลท์ไฮไลท์ไปกลับ 4,000 ไปกลับ 4,000
สบายสบาย
อืม สบายสบายไม่น้อยสบายอยู่แล้ว ขายน้ำก็กำไรงามแล้วขายลอตเตอรี่ด้วย
ขายที่ไหนอะน้ำอะ
อุดรหนองประจักษ์หน้าโรงพยาบาลนู่นหน้าโรงพยาบาล อ๋อออกจากบ้าน5 โมงเช้า เพราะว่ามันไกลอ่ะจากเพชรเกษม112มาสนามบินอ่ะ อ้าวแม่น้อยมีเงินไป10 ล้านเลยลุงต้อยบอก <laughs> นะ
ว่าเป็นน้อยมีเงินไป10 ล้านไม่น้อยก็ไม่ต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว
เออนั่งรถมาเองเมื่อยนั่งรถนั่งเครื่องถูกแล้วล่ะ
เออ เออนั่งรถตู้มีคนขับไปถึงไม่ต้องไปต่อแท็กซี่
อ่า เออ เมื่อไหร่จะมาเมืองชลอ่ะแม่น้อย จะได้ไปรับ อ้าว แม่น้อยบอกว่าสวัสดีเช่นเดียวกันค่ะคุณลุงต้อยจ๋า
เออ คุณต้อยฝันดีอ่ะ
<laughs> ลุงต้อย ลุงต้อยบอกว่าแม่น้อยมีเงินเป็น10 ล้านอ่ะ ระวัง จองล่วงหน้าไว้2 เดือนอ๋อจองล่วงหน้าไว้2 เดือน2 เดือนก็ราคาก็จะถูกกว่า มาซื้อที่เคาน์เตอร์ตอนบินถ้าซื้อที่เคาน์เตอร์นี่3,000 กว่า เผลอๆบางที5,000ก็ได้ถ้าตั๋วขาดนะ ถ้าเครื่องใกล้เต็มเนี่ยเครื่องราคาตั๋วนี่ไม่แน่นอน แล้วแต่ ถ้าที่นั่งเหลือเยอะก็จะถูกแต่ที่นั่งเหลือน้อยจะแพง ไม่เหมือนรถโดยสารนะเท่าไหร่เท่านั้นนะซื้อก่อนซื้อหลังเท่ากันหมด แต่เครื่องบินนี่ซื้อก่อนจะถูก ซื้อก่อนนานๆยิ่งถูกเลยอะ เคยจองเป็นปีนะ เคยจองล่วงหน้า12 เดือน13 เดือนน่ะ ไป <coughs> ไปอุดรไปกินแหนมเนือง ไปกลับ แล้วก็ไปเวียงจันทร์ด้วยไปกลับ ไปแต่เช้าเลยอ่ะ กลับมืด ค่าตั๋ว อุดรนี่อุดรไปกลับนี่ เออ น่าจะไปกลับอุดรนี่น่าจะ400 บาท
100 กว่าบาทไม่ใช่เหรอ
มันไปร้อยหนึ่งนะกลับ100แล้วมันมีค่าภาษีสนามบินอีก100นะ แต่บางทีไม่เสียค่าตั๋วเสียแต่ค่าภาษีสนามบิน100 107 บาท แล้ว พอออกจากสนามบินก็นั่งรถตู้ที่สนามบินน่ะให้ไปส่งหนองคาย ไปส่งที่ด่านตม.หนองคายแล้วก็ ใครนั่งจากดอนเมืองไปเชียงใหม่500 บาทเองอ๋อลุงต้อยเคยนั่งไปดอนเมืองไปเชียงใหม่500ถูกมากผมก็เคยไปเชียงใหม่นะไปกลับ ไปเช้าเย็นกลับอ่ะ ไปเช้าเย็นกลับก็ ประมาณ400-500อ่ะไปกลับ400-500ไปวันเดียวนะไปเช้าไปแต่เช้าเลยนะกลับมืด กลับ ออกจากเชียงใหม่นี่ก็เกือบเที่ยงคืนนะ อ๋อใช่ใช่ สงกรานต์ตั๋วจะแพง ช่วงนี้ตั๋วก็ใกล้แพงแล้วมีนาแล้ว ถ้าเราเอาเงินสดไปจองมันจะแพงใช่ใช่ใช่ ใช่เราต้องใช้เงินแห้ง <laughs> เราต้องใช้เงินแห้งไปจอง อ๋อซื้อหน้าเคาน์เตอร์จะแพงครับซื้อหน้าเคาน์เตอร์จะแพง นั่งจากระนองมาดอนเมือง1,500อ๋ออันนั้นซื้อหน้าเคาน์เตอร์ลุงต้อยซื้อหน้าเคาน์เตอร์จะแพง เอาละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะไลฟ์สดคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ ขอลาก่อนทุกคนนะครับ 17-18 นาทีแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับลุงต้อย แม่น้อยขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ กดตัวไหนกดตัวไหน ปึ๊บ ผิดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย นั่งจากอินโดนีเซียมาดอนเมือง 15,000 โอ้โหลุงต้อยไปแล้วนะลุงต้อย ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ กำลังคุยเพลินนะลุงต้อยกำลังคุยอยู่ แม่น้อยไปแล้วนะลงแล้วนะ ลงนะครับ ลงก่อนนะครับบ๊ายบาย